สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนสงสัยว่า ดูคลิปคลิปนั้นอยู่หากสงสัยว่าคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ ตอนนี้ใน playlist ผมก็ได้ทำไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอัปเดตการถอนเว็บบอทเว็บขุดแล้วก็เว็บเคลมเลยนะครับ ก็เพื่อนๆชอบตรงไหนก็ลองมาดูกันได้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บขุดเหรียญ Dogecoin นะครับ ก็ก่อนจะรับชมคลิปผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ก็จะเป็นหน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็สมัครครั้งแรกฟรีกำลังขุด หนึ่งร้อย ดี เอช ทับ เอส นะครับ นี่นะครับสำหรับนักลงทุนรายใหม่ประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลา สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เว็บนี้เพิ่งเปิดมาวันที่ สิบแปด ตุลานะครับ อันนี้เกี่ยวกับบริษัทเขานะครับ เราก็ลองมาอ่านดูได้นะครับ ตรงนี้ก็อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพลังงาน hash นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ แปดร้อย hash ก็คือ สิบสองจุดแปด Doge นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ เริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลา สองห้าหกสี่ นะครับ ก็ มาได้ ห้า วันแล้วนะครับ อันนี้ก็ยอดเงินฝากก็มีประมาณนี้ ยอดถอนออกทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยอดฝากยอดถอนนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเลขทะเบียน เลขทะเบียนเขาจดทะเบียนแล้วนะครับ เว็บนี้ เขาบอกเลขทะเบียนสหราชอาณาจักรนะครับ ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นใบรับรอง อันนี้จะเป็นใบตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบได้เลยนะครับ อันนี้ค่าคอมมิชชั่นผู้อ้างอิงและตัวแทนนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ มีประมาณนี้นะครับ ที่เขาร่วมทำด้วยกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีหลายเหรียญนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dogecoin Bitcoin Litecoin Ethereum Dash Ton แล้วก็ Binance Bitcoin Cash นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ Money ก็คือเหรียญ ยู เอส ดี นะครับ โอเค เรามาดูวิธีการสมัครกันนะครับ วิธีการสมัครแล้วกดที่คำว่าลงชื่อตรงนี้นะครับ โอเค กดลงชื่อตรงนี้ก็ใส่ชื่อเต็ม แล้วก็ชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านนะครับ อีเมล ยืนยันอีเมลนะครับ คำถามลับ คำตอบลับ คำตอบลับ สองอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอใส่สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค พอเราลงทะเบียนเสร็จนะครับ เขาก็จะบอกขอบคุณที่เข้าร่วมโปรแกรมกับของเรา ผมก็สมัครมาพร้อมเพื่อนๆเลยนะครับ นี่นะครับ หน้าเว็บก็จะประมาณนี้ เขาบอกให้คุณเข้าสู่ระบบ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็รีแคปชั่นตรงนี้ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ โอเค หน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอแปลภาษาก็จะมีประมาณนี้จะเป็นบัญชีพลังงานแฮชนะครับ แล้วก็เป็นถอนเหรียญซื้อพลังงานแฮชถอนเหรียญรายการเงินฝากประวัติรายได้การอ้างอิงการลิงก์อ้างอิงนะครับ ก็แค่ไขประวัติการชำระเงินก็ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เหรียญเขาก็จะขุดให้เราออโต้เลยนะครับ เพื่อนๆก็กดสมัครเสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็ปล่อยให้เขาขุดไปเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ตรงบัญชีตรงนี้นะครับกดมาดูตรงคำว่าแก้ไขบัญชีตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเราอะไรชื่อเราชื่อเราชื่อเราใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัสผ่านนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นลิงก์กระเป๋านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญลิงก์กระเป๋าตอน ยู เอส ดี ที แล้วก็ประมาณนี้ Ethereum Litecoin นะครับ เราจะขอนเป็นเหรียญ Dogecoin นี่นะครับ Dogecoin ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ไปเอาลิงก์กระเป๋ามา ส่วนผมจะใช้เป็น Faucet Pay นะครับ โอเค แล้วก็เอาลิงก์กระเป๋าของ Faucet Pay มา หรือไม่เพื่อนๆก็เข้าไปเอาของ อย่างกับเพื่อนๆใช้กระเป๋าอะไรอยู่นะครับ เพื่อนๆก็เข้า อันนี้ผมใช้เป็น Bitkub ก็นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค ก็นั่นเดี๋ยวผมใช้เป็นลิงก์กระเป๋า Bitkub เลยดีกว่านะครับ ก็เข้ามาตรงนี้ปึ๊บ แล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ หาเหรียญคำว่า Dogecoin นะครับ แล้วก็พิมพ์หาก็ได้นะครับ ดี โอ จี นะครับปึ๊บ แล้วก็กดมาที่คำว่าฝากเหรียญตรงนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็ Copy ลิงก์กระเป๋าตรงนี้ไปเลยนะครับ Copy หรือเพื่อนๆกดตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็มาใส่หน้านี้ นี่นะครับ Dogecoin ปั๊บ แล้วกดวางได้เลยนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆจะถอนไปเหรียญอะไรก็เอามาใส่ตรงนี้ได้ ผมก็เป็นเหรียญ Dogecoin ดีกว่านะครับ แล้วก็เว็บเขาขุด Dogecoin นะครับ เราก็ลิงก์กระเป๋า Dogecoin มาใส่นะครับ ตรงนี้ ปุ๊บ แล้วกดอัปเดตตรงนี้เลยนะครับโอเค ก็ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นลิงก์กระเป๋าของเราแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ผมเอาลิงก์กระเป๋าของของ Bitkub มาใส่นะครับ แล้วก็เช็คให้ดีแล้วเราก็มาดูตรงนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมแปลภาษาสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแก้ไขบัญชีเรียบร้อยนะครับ เราก็มาดูตรงซื้อพลังงานแฮชตรงนี้ก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆซื้อนะครับ ก็แนะนำให้ทำฟรีดีกว่านะครับ ถ้าเราซื้อก็จะวิ่งอยู่ที่เจ็ดวันประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองมาดูกันได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการถอนเหรียญนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมไปเชื่อมอีเมล เชื่อมลิงก์กระเป๋าอย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ โอเคก็นี่นะครับ ผมก็ตั้งค่าเป็น Dogecoin นะครับ ปึ๊บปึ๊บลิงก์กระเป๋าก็จะขึ้นประมาณนี้ ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณสิบ Dog นะครับ ประมาณนี้ถ้าเรายอดถึงปุ๊บเราก็กดขอถอนได้เลยนะครับ แบบฟอร์มการถอนเงินนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่โอเคพอเราถึงยอดขั้นต่ำถอนนะครับเราก็กดส่งขอถอนไปเลยนะครับ แบบฟอร์มการถอนเงินนะครับ ตรงนี้ก็ขั้นต่ำอยู่ที่น่าจะอยู่ที่ประมาณสิบ Dog นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอันอื่นกันนะครับ อันอื่นก็จะเป็นรายการการฝากเงินถอนเงิน รายการการฝากก็ประมาณนี้นะครับ รายการการฝากเงินก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค เราไปดูอันต่อไปก็คือประวัติรายได้นะครับ โอเค ตรงนี้เขาก็จะมีให้เราเช็คนะครับ ว่าประวัติรายได้ประมาณนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นการอ้างอิงนะครับ ก็คือการเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เชิญเพื่อนไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็จะมีให้ดูนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์การอ้างอิงนะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นลิงก์การเชิญเพื่อนนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นลิงก์อ้างอิง อันนี้จะเป็นแก้ไขการชำระเงิน อันนี้ก็จะมาหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆก็เอาลิงก์กระเป๋ามาใส่ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ปล่อยให้เขาขุดไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ได้กำลังขุดมาที่ หนึ่งร้อย ดี เอช ทับ เอส ต่อวินาทีนะครับ ก็ตอนนี้ยอดคงเหลือหลักก็คือ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ประมาณนี้ รายได้สดก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ เขาก็จะขุดให้เราเรื่อยๆนะครับ รอถอนออก อันนี้ก็จะเป็นถอนทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้ หน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้นะครับ รายได้เงินฝากถอนชำระเงินก็มีประมาณนี้ เว็บขุดก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ